ทีนี้พอเราศึกษาแล้วเราปฏิบัติเองแล้ว ถ้าเรามีจิตอนุเคราะห์เมตตาผู้อื่น เราก็แบ่งปัน เอหิปัสสิโกชวนกันเข้ามาดู นะ โอปนยิโกน้อมเข้ามาในตน นะ เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ ทำตนเป็นรัตนะห้าประกาศคำของตถาคต นะ เราประกาศไม่ได้ ยังทรงจำไม่ได้มาก เราก็ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในคำของตถาคต ผู้เจ้าก็จัดเป็นรัตนะห้า นะ ใครจะมาดึงโยมไป สะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามโอ้โหไม่มีใครดึงโยมไปได้มั่นคงดุจเสาหิน โยกไม่ได้เลยโอ้โหไอ้นี่มันมั่นคงมากเว้ย ชวนมันมาดูหมอ10 รอบแล้วมันยังไม่มาเลย นะ ชวนมันตั้งศาล10 รอบแล้วมันยังไม่ตั้งเลย นะ เราไม่มีใครดึงไปได้แค่นี้โยมเป็นรัตนะห้าแล้วนะ ผู้เจ้าจัดนะ และถ้าบุคคลนั้น รู้แจ้งในธรรมของตถาคต เราก็เป็นรัตนะห้า นะ เป็นพยานในคำสอนของตถาคต และถ้าเรามีความกตัญญูกตเวที โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า นะ เราก็เป็นรัตนะห้า ซึ่งทำได้ยากหาได้ยาก แล้วเราจะกตัญญูต่อผู้เจ้าทำยังไง จะเอาทรัพย์สินเงินทองไปให้ท่านท่านก็ปรินิพพานแล้ว ซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ให้มากมายขนาดไหนผู้เจ้าบอกไม่สมกันหรอก นะยกให้ทั้งแผ่นดินยังไม่สมกันเลย กับการได้รู้อริยสัจสี่ นะไม่ได้มีคุณค่าเพียงพอเลย พระโยมให้มากมายขนาดไหนคนที่รับนั้นก็ยังไปนรกอยู่ดี ยังไม่ได้เป็นอริยบุคคล นะ แต่องค์ความรู้ตรงนี้ทำให้คนพ้นจากความแก่เจ็บตายเป็นอริยบุคคลขึ้นมาได้ พระเจ้าบอกมันถึงไม่สมกันไง นะแต่เราบอกโอ้โหให้ไปต้องเยอะ ทำไมไม่สมอ่ะไม่สมพอรับไปแล้วก็ยังไปนรกอยู่ดี ไอ้คนให้ก็ยังไปนรกถ้ายังไม่รู้อริยสัจสี่ ใช่ไหม การให้มันแค่เป็นกรรมขาว มันก็ได้วิบากขาวไป มันไม่ใช่เป็นกรรมไม่ดำไม่ขาวอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นะ นั้นต้องรู้ด้วยว่าผลวิบากของกรรมคืออะไรทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น นะอย่างนี้ ดีไหมดีแต่ดีไม่ถึงที่สุด นะมันต้องมีดีที่สุดกว่านั้นคือพ้นจากความแก่เจ็บตายนั่นแหละคือที่สุด ดังนั้นเราจะกตัญญูต่อผู้เจ้าทำยังไง พระเจ้าก็บอกว่า อุบาสกอุบาสิกาใดเนี่ยประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ ก็ชื่อว่าเป็นการเคารพนับถือบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันสูงสุดแล้ว นี่คือสิ่งที่เราทำได้ นะ แล้วเราก็ประกาศคำตถาคตออกไป ทำยังไง นะ ให้คำตถาคตกระจายออกไป ไม่ใช่อยากเด่นอยากดังอยากเติบโตอยากเจริญงอกงามอยากให้คนรู้คำตถาคต นะ ปุถุชนผู้โง่เขลาก็มองไม่ออก นะ ก็คิดว่าโอ้จะโตไปทำไม จะเจริญไปทำไมไม่เจริญก็ได้งั้นไม่ต้องมีใครรู้แบบพระปัจเจกอยู่เฉยๆ นะตรัสรู้แล้วก็ไม่สอนใคร ก็มีคนตำหนิอีกใช่ไหมโอ้ไม่บอกสอนเลยนะ มันพูดได้หมดอะนะ นั้นคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกอยู่ นะ เราก็ทำไปตามเหตุตามปัจจัยของเรา พระเจ้าถึงบอกไงท่านประกาศธรรมะของท่านเนี่ยแม้ใครจะมาด่าทอเสียดสีทิ่มแทงท่านท่านก็ไม่สนใจ ท่านก็ประกาศไปมั่นคงดุจภูผาเลย นะ ใครไปทำท่านก็เหมือนเอาสายบัวไปฟาดหินมีแต่สายบัวจะแตก เหมือนเอาฟันไปเคี้ยวก้อนหินมีแต่ฟันจะหัก นะ นั้นพระเจ้าไม่สนใจท่านเดินหน้าประกาศธรรม จนกระทั่งธรรมะพระองค์แผ่ไพศาลไปทั่วโลก นะ และพระองค์เห็นแล้วว่า พุทธบริษัทเข้มแข็ง พระเจ้าก็ตัดสินใจ ปลงอายุสังขารปรินิพพาน นะเพราะธรรมะเคลื่อนไปได้แล้วพระเจ้าต้องมองแล้วว่าเทศมากกว่านี้คนก็บรรลุเท่านี้ นะ แสดงธรรมเกินกว่านี้ก็ได้เท่านี้พระเจ้าต้องเห็นหมดแล้ว และก็รู้หมดแล้วว่าท่านแสดงธรรมมาเนี่ยครบแล้วสมบูรณ์แล้วบริบูรณ์แล้ว พูดมากกว่านี้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ นะ พระเจ้าสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องอยู่แล้ว นั้นท่านก็ จึงตัดสินใจ นะ ปลงอายุสังขารปรินิพพาน นะ นั่นนี่ก็คือวิธีการ มองชีวิตที่เกิดมาว่าเรา เกิดมาเราควรจะใช้ชีวิตยังไงผัสสะกระทบมาเราควรจะแก้ยังไงอะไรยังไง และเราจะหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ยังไง และทำยังไงคนถ้าเรามีเมตตาจิตอนุเคราะห์ก็ทำยังไงคนจะได้รู้ คำพระศาสดา เราก็หยิบยื่นไปให้นะ บอกด้วยวาจา ให้อุปกรณ์เครื่องมือให้หนังสือให้สื่อให้เข้าไป นะ อาตมาก็ทำได้แค่นี้นะ ส่งไปทาง YouTube บ้างนะญาติโยมคนนี้ก็มาจาก YouTube มาจากเว็บไซต์มาจากแอปพลิเคชันมาจากนั่นโน่นนี่ ก็ตามเหตุตามปัจจัย นะ อันนี้ก็คือ กำลังที่เราได้สร้างขึ้น จากคณะสงฆ์ คณะทีมงานอาสาต่างๆอย่างนี้ นะที่มีจิตอนุเคราะห์ให้พวกเราอ๋อได้รู้อ๋อ ธรรมะคืออะไรพุทธวจนะคืออะไร นะ แล้วเราก็นำไปใช้ได้แก้ทุกข์ได้ เราก็บอกต่อลูกเราหลานเรา วันก่อนก็มีคนมา ติดต่อมา ขอภิกขุไปแสดงธรรม ปรากฏว่าเป็นคนต่างศาสนา แล้วก็เปลี่ยนทั้งครอบครัวเลย จากทีแรกเปลี่ยนลูกคนเดียว ลูกก็เอาให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ ฟังก็เริ่มเข้าใจพ่อแม่เปลี่ยนลูกอีก 3-4 คนเปลี่ยนหมดทั้งครอบครัว พุทธวจนะเปลี่ยนคนได้ นะ เปลี่ยนได้หมดเลย เนี่ยถ้าผู้นำประเทศเข้าใจ ตรงนี้นะเชื่อพระพุทธเจ้าตรงนี้นะ การสร้างความมั่นคงในประเทศไม่ใช่เรื่องยากเลย และทำแค่พระเจ้าบอก นะนั้นเราไม่ต้องทำอะไร มูลที่พุทธโฆษพิมพ์หนังสือไป พิมพ์แจกไปให้มากแจกไปแจกไปซีดีแจกไป เดี๋ยวคนที่มันมีเหตุปัจจัยมันเข้ามาเกี่ยวข้องเอง ใช่ไหม ของดีที่สุดไปแล้วมันก็อยู่ที่อินทรีย์ของผู้รับ อินทรีย์ผู้รับแก่กล้าเหตุปัจจัยเกี่ยวข้อง เขาได้เอง อินทรีย์เขาอ่อนไม่พอเขาก็หลุดล่วงไปไม่ได้ นะ งั้นหลักการเราทำแค่นี้เราไม่ต้องไปทุกข์อะไรแจกไปแจกไปแจกไปเรื่อยๆนะ ศาสนามั่นคงแผ่ไพศาลเองเห็นนะ มีคำถามจากอินเทอร์เน็ตมานิดนึงนะก่อนเลิก นะ แล้วผมมีความประสงค์ที่จะไปถวายทานที่วัดนาป่าพงจึงขอ ทราบความหมายของคำว่าเครื่องนุ่งห่มเครื่องหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนประทีปโคมไฟหมายถึงอะไร นะ ผมมีความต้องการถวายสิ่งของที่ภิกขุหรือทางวัดนำไปใช้ประโยชน์ ก็นั่นแหละเครื่องนุ่งห่มอ่ะโยมนุ่งอะไรล่ะแล้วภิกขุนุ่งอะไรอ่ะโยมจะเอากางเกงมาให้ภิกขุนุ่งอ่ะ ใช่ไหม โยมก็เอาผ้าจีวรสังฆาติอะไรนั่นน่ะนะ เนี่ย เครื่องลูบไล้อ่ะสบู่ลูบได้ไหมล่ะไล้ได้ไหมล่ะ นะ นะ ที่นอนน่ะเสื่อได้ไหมล่ะนะ เตียงยางได้ไหมล่ะ นะ นั้นก้อนยางที่เขาทำมาเป็นแผ่นๆเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ นะ โอ้มันเยอะแยะไปคิดเอาเหอะนะ ไปเดินเดินช้อปปิ้งดูตามร้านมันก็ได้ดูอะไรที่มันพอเกี่ยวข้องนะ ประทีปโคมไฟ นะ เยอะแยะเลยนะ ไฟฉายก็เอาไว้ส่องได้ไหมล่ะ นะไฟฉายแล้วไม่ต้องมีถ่านใช่ไหมหรือจะต้องมีถ่านก็ไปคิดเอาอ่ะ นะให้มาแต่กระบอก <laughs> มันคงส่องได้หรอกนะ ให้อาตมาคิดทั้งหมดมันก็ <laughs> สบู่ยาสีฟัน <laughs> แปรงสีฟันจัดอยู่ในประเภทใดไม่ให้พระแปรงฟันก็ได้โยมแหม โอ้โหถาม <laughs> ละเอียดยิบเลยนะ ไปคิดเองที่นะ ไม่ซื้อแปรงก็ได้เอานิ้วถูอะนะ โอ้ <laughs> ชุดไฟนีออนถือเป็นประทีปโคมไฟไหมได้หมดนะส่องสว่างได้นะ <coughs> ตอบทางอีเมลอ๋อไม่ตอบตรงนี้แหละนะ อยากทราบข้อมูลวัดที่สอนพุทธวจนะใกล้บ้านอยู่ที่บางปูสมุทรปราการ ก็ไป เข้าไปใน buddhanet.com เอานะ บอกทุกคนทำบุญแล้วอุทิศแก่พระศรีอริยะครับค้นพบแล้วครับบุญแรงมหาศาลเลยโอ้ อยากให้อะไรท่านบอกเลย แล้วท่านอนุโมทนากลับรับรองบรรลุทุกคนครับโอ้นะ อันนี้ก็คงไปนรกอีกหลายรอบนะ ถ้าโยมรอผู้เจ้าองค์หน้าเนี่ยก็ อีกนานอ่ะนะ ถ้าชอบไปก็เอาอาตมาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ อันนี้แล้วแต่ นะ ขอชาตินี้ดีกว่าไปรอนานไม่ไหว นะโยมไปเจอผู้เจ้าองค์หน้าก็เจอคำสอนแบบเดียวกัน เพราะผู้เจ้าบอกผู้เจ้าทุกองค์สอนเหมือนกัน นะ เนี่ยก็ยังมีแบบเนี้ยโยมนะ ก็ต้องถึงบอกต้องเอหิปัสสิโกไง ชวนกันเข้ามาดูนะ ประกาศคำพุทธเจ้าไป เราก็จะค่อยๆเข้าใจไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะ ก็ คงจะได้รับความรู้ได้ข้ออรรถข้อธรรมไปตามสมควรก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา ทำบุญถวายทาน